Nissan Navara Black Edition King Cab นะคะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ4ประตูสีดำนะคะ ไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียง 400,000 กว่าบาทนะคะ ใครอยากได้ ใครรอคอย ใครเป็นขวัญใจ ความถึก ความบึกบึน ความทนทานนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ไปดูในคลิปเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC บริษัทเพชรยนต์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะจ้าจ๋าอยู่ที่เดิมนะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ สาขา1นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอเอาใจนะคะ สาวก nissan นาวาร่านะคะ เจ้าของฉายา เจ้าพ่อตลาดวายนะคะ ความถึกความทนนะคะ ความปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ได้สีดำด้วยคันนี้นะคะ4ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ สภาพรถเนี่ยค่อนข้างสวยจริงๆเลยนะคะ ใครที่วางแผนที่จะซื้อรถปีใหม่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเอาโปรขับฟรี 90 วัน หรือว่าจะเอาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะ แคมเปญเหล่านี้นะคะ เราก็ยังมีให้ลูกค้าอยู่นะคะ โดยเฉพาะการออกรถฟรีดาวน์คันนี้นะคะ บอกเลยผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเอาไปเลยนะคะ แค่ 8,000 บาทนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้ 4 ประตูนะคะ กระบะไปใช้เท่ๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลย เรามาดูความสวยความเดิมของรถคันนี้กันเลยนะคะ คนที่อยากได้นะคะโฉมนี้นะคะได้ nissan นาวาร่านะคะ 2.5e นะคะ 4 ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ มาพร้อมปี 2019 นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถกระบะปีใหม่นะคะ แต่ราคาเนี่ยสุดคุ้มนะคะ เพราะเป็นรถแบรนด์รองนะคะ ราคาก็เลยสุดคุ้มค่าแบบนี้นะคะ ราคาก็แค่ 439,000 บาทนะคะ ตรงนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นั่นเองนะคะ เรามาชมความสวยความเดิมกันดีกว่าเนาะบอกไว้ก่อนว่า รถของเราเกรด A นะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะมาดูกันเลยนะคะ ความสวยความเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ความเท่ความเข้มนะคะโคมหน้าเนี่ยโคมแท้โคมเดิมแน่นอนนะคะ โคมหน้าเนี่ยโคมแท้โคมเดิมแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตรงที่ไฟตัดหมอก ด้วยความที่ว่า Black Edition บวกไปพร้อมกับคำว่าเป็นสีดำนะคะ ก็เลยทำให้ดูเข้มดูหล่อนะคะ นานๆทีนะคะ สีดำจะมีเข้ามานะคะ ลูกค้าออกง่ายนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ ก็มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ออกได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญออกรถฟรีดาวน์ก็ผ่อน 8,000 เนาะอ่ะเรามาดูจุดต่อมานะคะ ในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ ลูกค้า คิ้วซุ้มล้อเนี่ยนะคะก็เป็นคิ้วซุ้มล้อเดิมติดตั้งมาจากโรงงานป้ายแดงนะคะ ลูกค้าลักษณะสำคัญจุดเด่นๆ ที่อยากให้ลูกค้าเห็นนะคะ ดูจากแกบรถด้านข้างนะคะ ลูกค้าถ้ารถเคยชนมาหรือว่าโดนแก้ไขมาตรงเนี้ยสภาพเขาจะไม่เดิมนะคะเขาจะไม่แน่นเขาจะไม่ชิดกันแบบนี้นะคะ อันนี้ลักษณะไม่อ้าไม่ง้างไม่ตกนะ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อเนี่ยก็เป็นของ standard โรงงานมาเลยนะคะ ก็เลยทำให้รถของ2.5 แล้วก็ตัว Black Edition คันนี้ดูหล่อนะคะ ก็พร้อมกับสีดำเนาะมาดูในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะโฉมนี้นะคะล้อแม็กก็มาพร้อมกับขอบ 18 นะคะ หน้ายาง 265/60 นะคะ ขอบ 18 ตัวยางปี 19 นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลยางนะคะ เพราะว่ายางเนี่ยติดกับตัวรถมานะคะ สภาพก็อาจจะแตกลายงาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจ๋าเปลี่ยนเส้นใหม่ให้นะคะ แล้วดูจากตัวสภาพใต้ซุ้มล้อนะคะลูกค้า นี่คือเดิมๆเลยนะคะ พวกสปริง พวกน็อต พวกโช้คต่างๆเนี่ยนะคะ เราไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะจะจ๋าอยากให้ลูกค้าเห็นความคุ้มค่าความเดิมของรถคันนี้ คนไหนที่อยากได้ก็รีบตัดสินใจโทรเข้ามานะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าได้ความคุ้มค่าแน่นอนไม่ต้องกังวลเพียงยกหูนะคะ โทรเบอร์เข้ามากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าสีดำเนี่ยสี่ประตูของนาวาร่านะคะ ไม่ได้หาง่ายนะคะ ลูกค้านานๆเขาจะเข้ามาทีนึงส่วนใหญ่ที่เห็นจ้าจ๋ารีวิวก็จะเป็นสีแดงดำเนาะอ่ะมาดูความสวยจุดต่อมานะคะ ของด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างเดิมนะคะ สภาพเดิมสมบูรณ์แบบไฟเลี้ยว LED นะคะ กับตัวสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้เลย นะคะ ความหล่อนะคะ ก็โดดเด่นไม่ซ้ำใครอยู่แล้วนะคะ ด้วยเป็นคำว่า Black Edition นะคะ ฟังก์ชันให้มาไม่หวงบอกแล้วนะคะแม็กสั่งปุ่ม Smart Entry ก็ให้ทั้ง 2 ประตูนะคะ คือประตูคนขับและข้างคนขับนั่นเองนะคะ ให้มาแล้วก็มีตรงกรอบโครเมียมข้างประตูยาวมาถึงตรงนี้ก็เลยทำให้รถดูสวยแล้วก็น่าค้นหามีเสน่ห์ของเขานะอย่าบอกว่าเขาไม่ถึงเขาจะเป็นแบรนด์รองแต่เขาก็ยังมีเสน่ห์มีความน่าค้นหาในตัวของเขาอยู่นะคะ ทุกอย่างมีดีแตกต่างกันไปนะคะอ่ะมาดูจุดต่อมานะคะ ตรงท้ายกระบะนะคะ แล้วก็ตรงช่วงล่างคัสซี นะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสำคัญนะคะ ที่อยากให้ลูกค้าดูความเดิมของรถนะคะ ใต้แคสซีนะคะ เดิมนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยแก้ไขนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยถอดพ่นสีโป๊สีไม่มีนะคะ นี่คือสภาพเดิมๆนะคะ ช่วงล่างของ เราเนี่ยนะคะอ่ะ นี่สำคัญนะคะคำว่า Black Edition นะคะเนี่ย อันนี้เป็นของติดมาจากตัวรถนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สวยคันนี้นะคะ สวยสวยเลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดไมล์ก็น่าจะแค่70,000หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะจ๋าจะไป กดดูที่หน้านะคะปัดเรือนไมล์ให้ดูทีหนึ่ง มาดูตรงฝาท้ายตูดเป็ดกันบ้างนะคะเนี่ยฝาท้ายตูดเป็ดนะคะ กล้องถอยหลังก็มีให้นะคะโลโก้ nissan อยู่ชัดเจนนะคะลูกค้าแล้วก็คำว่า navara ตัว E นะคะตรงนี้นะคะลูกค้าคนไหนที่ชอบบรรทุกหนักทำรับเหมาก่อสร้างนะคะสวนไร่สวนปาล์มนะคะเกษตรกรนะคะชอบบรรทุกหนักบรรทุกปุ๋ยบรรทุกดินบรรทุกผลผลิตของเราเองนะคะแล้วก็เกษตรของรับเหมานะคะเขาจะชอบใช้รถรุ่นนี้เพราะว่าจะตอบโจทย์ในการบรรทุกมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของ liner นะคะ นี่คือสภาพ liner นะคะถึงน้องจะเป็นรถบรรทุกก็จริงแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ค่อยได้ใช้งานไงคะก็เลยสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบและอยู่ในที่แบบว่า perfect ค่อนข้างเยอะเลยนะคะราคาก็แค่เพียง 439,000 บาทและที่สำคัญนะคะไมล์ก็น้อยปีก็ใหม่นะคะได้4ประตูไปใช้งานนะคะแบบนี้สุดคุ้มนะ มาดูสะโพกขวาสะโพกซ้ายกันบ้างนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะลูกค้าเนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะดูชัดๆเลยนะคะเพราะว่าเพชรยนต์ของเราขายรถเกรด A อยู่แล้วนะคะเราขายรถเกรด A อยู่แล้วนะคะถ้าชอบนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะรีบโทรสอบถามกันเข้ามาโทรมาหาน้องจ้าจ๋าเลยนะคะเจ้าแม่นาวาร่านะคะแห่งบริษัทเพชรยนต์ต้องน้องจ้าจ๋าเท่านั้นเลยนะคะเจ้าแม่นาวาร่าแห่งเพชรยนต์นะคะต้องโทรหาน้องจ้าจ๋าเท่านั้นเลยรับรองไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังนะคะน้องจ้าจ๋าไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนอยากได้รถดีๆอยากได้รถสวยๆนะคะกลัวออกไม่ได้ลองยกหูโทรมาหาคุยรายละเอียดกับจ้าจ๋าก่อนได้เลยนะคะเรามาดูความสวยความเดิมกันต่อนะคะในส่วนของใต้แคสซีด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งนะคะที่ให้ดูทั้งสองฝั่งก็เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ย เชื่อมั่นนะคะแล้วก็ลูกค้าจะได้สบายใจว่าทางเราไม่มีการย้อมรถขายไม่มีการย้อมเมียวขายไม่มีการยำรถขายแน่นอนนะคะตรงนี้ตรวจสอบได้นะคะรถทุกคัน story ที่มาที่ไปตรวจสอบได้หมดเลยนะคะตรงนี้เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าและมีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามนะคะในสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้เรื่องรถมือสองหรือ เรื่องไฟแนนซ์นะคะตรงนี้เรามาเข้าภายในกันบ้างนะคะลูกค้านี่ ภายในนะคะบอกเลยสุดคุ้มอย่างนี้เลยนะ ภายในนะคะภายในเนี่ยเขาจะคุมโทนด้วยสีดำเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะตัวภายนอกของเขาจะเป็นสีขาวสีแดงสีดำนะคะแต่ภายในเขาจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะตัดกับตัวเบาะนะคะคล้ายๆนะคะลายแคปล่านะคะสีแดงตรงกลางนะคะเดี๋ยวเราขอเริ่มด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะ จ้าจ๋าชอบบอกตลอดเลยว่ารถ nissan นาวาร่าเนี่ยนะคะเป็นรถแบรนด์รองก็จริงแต่ว่าฟังก์ชันเขาให้มาเยอะแล้วก็ไม่หวงเขาไม่กักเลยนะคะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเขาก็ใช้ของดีนะคะมาดูที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะพวงมาลัยนะคะอยู่ที่นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction 3 ก้านนะคะตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะไมล์นะคะไมล์แค่ 60,000 นะคะเมื่อกี้ไมล์ดับนะคะไมล์แค่ 60,000 นะคะไม่ขึ้นแล้วไม่แค่โทษที 56,189 กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เพชรยนต์ไม่มีการกอไมล์นะคะมาเท่าไหร่ตั้งขายเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาดูความสวยความเดิมจากตัวภายในอีกทีหนึ่งนะคะ สภาพรถไม่ช้ำดูง่ายๆลูกค้านะคะ สภาพเนี่ยต้องสมบูรณ์แบบนะคะ จากป้ายแดง ถึงจะเป็นมือสองต้องช้ำน้อยนะคะ สีไม่ถลอกนะคะ อุปกรณ์หรือวัสดุต่างๆ ที่เขาเจ้าของเดิมเคยใช้มาเนี่ยต้องไม่ชำรุดไม่แตกไม่หักนะคะ จุดนี้สำคัญนะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนของฟังก์ชันจุดต่อมาที่เขาให้มานะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ เล่นเครื่องเล่น VCD เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็แอร์ออโต้ นี่เลยนะคะ นี่คือฟังก์ชันเขาให้มาใน ราคามือสองเนี่ยแค่ 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าคิดว่าคุ้มใช่ไหมคะ ถ้าคิดว่าคุ้มโทรเข้ามาหาจ้าจ๋าเลยนะคะ โทรเข้าหาจ้าจ๋าเลยนะคะ รถสวยๆดีๆ อย่าลืมนะคะ มือสองมีคันเดียวในโลกนะคะ ลูกค้า มือสองมีคันเดียวในโลกนะอ่ะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ประตูที่2นะคะ สังเกตเลยนะคะ เบาะเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะคะหนึบนะคะ ก็ไม่มีรอยหลุดรอยลุ่ยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวเบาะอะไรต่างๆเนี่ยเราเปิดเข้ามานะคะ เปิดมาไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะคะ แล้วก็จุดนี้ที่จ๋าชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าจะเป็นสี่ประตูนี่เลยทีเด็ดเลยนะคะ ให้แอร์มานะคะ2โซนเลยนะคะ แยกโซนซ้ายขวาเลยนะคะกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้ง2เบาะพรมกระดุมมีมาให้นะคะ ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้เย็นปกตินะคะ ขับนิ่มขับสนุกขับมันขับ สายลุยนะคะ บอกเลยคุ้มค่านะคะ เรื่องโครงสร้างรถเกรด A เรารับประกันเลยว่ามีให้แน่นอนเต็ม100% นะคะ เราขายรถมือสองมา 23 ปีนะคะ ลูกค้าคุณภาพเกรด A ล้วนๆ ไม่เน้นเกรด B ไม่เอามาเกรด C ไม่เอาเข้ามานะคะ ถ้าใครซื้อไปเจอจมหนักชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนนะคะ บริษัทรับประกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ หลายคนบอกว่านาวาร่า ประหยัดน้ำมันไม่ใช่ว่าเปลืองน้ำมัน อันนี้คือ พูดจากคนใช้จริงเลยนะคะ ลูกค้าจะจ๋าเขาแบบว่ารีวิวเข้ามานะคะ คือมันไม่ได้ประหยัดขนาดมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ต่างจากแบรนด์อีซูหรือว่าตัวแบรนด์ของโตโยต้านะคะ ก็ขนาดเครื่องยนต์ของเขา 2.5 เราจะไม่เปรียบเทียบกับ 1.9 ไม่ได้นะคะ เราจะไม่เปรียบเทียบกับเครื่อง 2.4 ไม่ได้นะคะ ก็ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะน้ำมันจะเปลืองหรือไม่เปลืองก็ขึ้นอยู่กับเท้าหนักเท้าเบาบรรทุกหนักบรรทุกน้อยนะคะ สภาพการจราจรสภาพถนนนะคะ มีองค์ประกอบทั้งหมดนะคะ ในว่าเราใช้ระยะน้ำมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เอามาดูเครื่องยนต์นะคะ ตรงนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างจะแน่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างใหม่สดเลยนะคะ เอี่ยมๆเลยนะคะ ไมล์ 50,000 เนี่ยก็ถือว่าใช้น้อยมากๆนะคะ รถปี 19 นะคะ ถือว่าใช้น้อยมาก ดูจากตัวน็อตแก้มซ้ายนะคะ แก้มซ้ายดูเลยนะคะ ถ้าน็อตมีรอยแกะรอยถอดนะคะ บอกเลยว่านั่นไม่ใช่รถเดิมแล้วแต่คันนี้นะคะ เดิมเลยนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตโคมไฟคานด้านหน้าคานยึดหม้อน้ำต่างๆเนี่ยนะคะ ที่น้องตากล้องเขาแพนเนี่ยนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบแล้วมาชมรถตัวจริงได้กับตัวเองนะคะ เราคัดรถให้ลูกค้าแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าพึงพอใจหรือว่าชื่นชอบในแบรนด์ nissan นาวาร่าหรือไม่คันที่จะจ๋ารีวิวอยู่นี้ แต่ถ้าลูกค้าต้องการถ้าชอบก็รีบโทรเข้ามานะคะ request น้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าจ๊ะจ๋า ยินดีบริการ support ลูกค้านะคะ ทุกท่านด้วยน้องจ๊ะจ๋าเองนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจนะคะ ขอย้ำนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะขับฟรี 90 วันออกตอนนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้า หรือว่าจะเอาโปรดอกเบี้ยนะคะ 2.59 นะคะ ตรงนี้เรายังมีแคมเปญให้ลูกค้าอยู่นะคะ และที่สำคัญรถคันนี้ราคาค่อนข้างถูกนะ 439,000 บาท ไม่ 50,000 นะคะ คิดว่าคุ้มรีบโทรมานะคะ รีบโทรมาด่วนๆ ยกหูโทรมาเลย ถ้าดูคลิปนี้จบนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะจ้าจ๋าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋ารถสวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ